ผมมีประสบการณ์คาถาของหลวงพ่อปาน คือในตอนที่มีเรื่อง เขามีปืน และส่องมาทางผม และส่ายกระบอกปืนไปมา แต่ที่แปลกก็คือเจ้านั่นกลับมองไม่เห็น และบ่นพึมพำ และตะโกนไปทางกลุ่มเพื่อนๆผมที่วงแตกไป เพื่อนๆเอาไปใช้กันนะครับ ผมบอกเลยของจริง ชื่อคาถาป้องกันอันตราย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ พุทธัง นะกันตัง อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ แต่ถ้าเจอพวกอาวุธที่ร้ายแรงให้ภาวนาว่า อุทธัง อัตโธ นะโม พุทธายะ ขอบุญบารมีองค์หลวงพ่อปานคุ้มครองทุกๆท่าน ฤทธิ์อภิญญาหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค โดยหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง เรื่องเรือยนต์หยุดนี้เป็นข่าวอยู่เสมอในสมัยนั้น คือว่าสมัยตอนต้นก็มีเรือเขียวเรือแดงรับคนโดยสาร ตอนเช้าเรือเขียววิ่งมาลำหนึ่ง แล้วก็มีเรือแดงหนึ่งลำ จากอำเภอผักไห่ผ่านหน้าวัดบางนมโค แต่บรรดาเรือทั้งหลายนี่เวลาวิ่งผ่านหน้าวัดไม่เบาเครื่อง คลื่นมันก็จัด แล้วก็เป็นที่เดือดร้อนของคนไข้ไม่สบาย ที่มารักษาโรคกับหลวงพ่อปาน เอาเรือมาจอดอยู่ที่หน้าวัดเป็นต้น คล้ายกับวัดอื่นเขามีงาน แต่นั่นเป็นยามปกติ เพราะคนไข้ของหลวงพ่อนี่ท่านสร้างสถานที่พักไว้ให้ คือตั้งเป็นโรงอาศัยคนไข้ เรียกว่าโรงคนไข้จุได้ประมาณสักสองร้อยคน นอนเรียงกันสองแถว แล้วมีบริเวณกว้าง มีที่ทำครัว ถ้าไม่พอบางคราวก็ต้องอาศัยศาลาการประเรียนบ้าง หนักเข้าก็ต้องอาศัยหน้ากุฏิพระบ้าง คนไข้มากขนาดนั้น เพราะโรงพยาบาลหรือสุขศาลาเวลานั้นก็หายาก หมอที่ตั้งทำการรักษาตามในที่เจริญก็ไม่มี มีแต่หาหมอโบราณ เขาก็เอาสตังค์มารักษาที่หลวงพ่อปานดีกว่า ไม่ต้องเสียสตังค์ จะเสียก็สตังค์ค่ายา ยาหม้อหนึ่งก็ราคาสองบาท ไม่มาก ข่ากับใบระกา หรือใบระกากับหญ้าแพรก สำหรับอาหารการบริโภค ถ้าไม่มีก็กินกับหลวงพ่อปาน สบาย เป็นอันว่ารักษาสบายกัน ทีนี้บรรดาเรือเขียวก็ดี เรือแดงก็ดี แต่ว่าเรือเขียวเป็นเรือของขุนพิทักษ์ เขามีความเคารพในหลวงพ่อปานมาก เวลาเข้าเขตวัดบางนมโค ก็วิ่งเบา เบาเครื่อง ถ้าเรือมากเท่าไหร่ ก็เบามากเท่านั้น จนกระทั่งคลื่นเป็นลูกๆ เรือก็โคลงบ้าง แต่ไม่มากนัก แต่ว่าเรือแดงนี่เป็นเรือของฝรั่งเขา สยามสติมแพ็กเกต เขาให้ชื่อของเขาอย่างนั้น ไม่ค่อยจะเบา วิ่งตามอัธยาศัยตามสบาย แต่ความจริง คนบังคับเรือก็เป็นคนไทย ไม่ใช่ฝรั่ง แต่เขาถือว่านายเขาเป็นฝรั่ง วันหนึ่งหลวงพ่อปานท่านมานั่งอยู่หน้าวัด ท่านก็นั่งมองว่าไอ้เจ้าเรือพวกนี้นี่ มันไม่รู้จักเกรงใจคนไข้คนป่วยบ้าง เรือเขาจอดกันอยู่มากๆ เรือกระทบกันมันก็อันตราย มันก็วิ่งตามอัธยาศัยของมัน นี่มันจะเบาตัวสักนิด ชั่วระยะหน้าวัดประมาณห้าเส้น นี่มันจะไม่ช้าสักเท่าไหร่ ขณะนั้นที่นั่งอยู่มีคนสองคน คือตายุงกับตาวง เขาก็ว่า ท่านขอรับ ก็ทำให้เรือมันวิ่งไม่ได้ ได้ไหมขอรับ ท่านก็บอกว่า ได้ มันเป็นของไม่ยาก จะให้มันวิ่งไม่ได้น่ะ ได้ แต่จะให้เสียเลย ไม่ได้ จะทำลายทรัพย์สินเขาไม่ได้ แกก็เลยบอกว่า เอาให้มันวิ่งไม่ไหวอย่างเดียว แต่เครื่องไม่เสียได้ไหมขอรับ ท่านก็บอกว่า ทำได้ แล้วต่อมาอีกวันหนึ่ง ถึงเวลาที่เรือจะมา เรือเมจะขึ้นเป็นเวลา ตอนเย็นก็ประมาณสักสี่หรือห้าโมงเย็น เรือขึ้นจากกรุงเทพ ถ้าหากว่าตอนเช้าก็ประมาณเช้านี้หนึ่งลำ และประมาณสองโมงหรือสามโมงเช้าอีกหนึ่งลำ แล้วก็วิ่งระยะห่างกัน เรือเขียวเรือแดงออกไม่พร้อมกัน เรือแดงออกก่อน เรือเขียวออกทีหลัง ถึงเวลานั้นท่านก็ไปนั่งหน้าท่า ตายุงกับตาวงก็ไปด้วย ไปนั่งดูว่าเรืออะไรที่มันไม่เบาที่หน้าวัด วิ่งแล้วไม่เบาเครื่อง ก็ปรากฏว่าเรือแดง เรือแดงลำนั้นในสมัยนั้น ชื่อว่าโอปอ แปลว่ายังไงก็ไม่ทราบ เขาเขียนว่าโอปอ วิ่งมาก็เต็มฝีจักร ใช้เครื่องกลไฟ ใช้เครื่องไอน้ำน่ะ พอเข้าเขตหน้าวัด ท่านนั่งอยู่ใกล้ๆวัด เจ้าเรือนั้นมันก็ไม่เบา ตายุงกับตาวง ก็บอกว่าท่านขอรับให้มันหยุดเสียได้ไหม ท่านบอกว่าได้ เขาบอกว่าหยุดได้แล้ว นี่ขอรับหน้าวัด แล้วท่านเลยบอกว่า อ้าว มันก็หยุดแล้วนี่ ท่านว่าอย่างนั้น ความจริงเรือยังใช้ฝีจักรเต็มที่ เวลาที่ท่านบอกว่าหยุดแล้วน่ะ ความจริงมันยังไม่หยุด มันวิ่งอยู่ แต่พอท่านพูดก็ปรากฏว่าเรือไม่เคลื่อนที่ ไอ้เจ้าเรือยนต์มันใช้ฝีจักรได้เต็มที่ ใบพัดของมันหมุนน้ำเป็นฟอง แต่ว่าเรือไม่ไป คราวนี้ยุ่ง จะหันซ้ายหันขวาก็ไม่หัน คล้ายกับปักสมอดึงไว้ทั้งหน้าหลัง นี่เป็นเรื่องแปลกจริงๆ เจ้าหน้าที่ของเรือก็วิ่งกันไขว่ไม่รู้จะทำยังไง ในที่สุดนายท้ายก็สั่งดับเครื่อง เรือหยุดเครื่องแล้วก็เรียกเรือเล็กหนึ่งลำมารับ เข้ามากราบหลวงพ่อแล้วขอขมาโทษ ท่านบอกว่า อ้าว ก็เครื่องมันไม่ได้เสียไม่ใช่หรือ เขาก็บอกว่าเครื่องไม่เสียครับ แต่ว่าเรือมันไม่ไป ท่านก็เลยถามว่า ทำไมจึงไม่ไปล่ะ รู้ไหม น่ากลัวว่าเขาจะคิดได้ เขาก็เลยบอกว่า ผมมาหน้าวัดของหลวงพ่อ ผมไม่เคยเบาเครื่อง เรือจอดอยู่มาก เห็นจะเป็นเพราะผีหรือเทวดา หรือพระที่วัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะโกรธผม คงทำไม่ให้เรือไป ท่านก็เลยถามต่อไปว่า ต่อไปนี้จะเบาเครื่องได้ไหมล่ะ ถ้าเบาได้แล้วก็ เรือมันก็วิ่งได้ ถ้าเบาไม่ได้ เรือมันก็วิ่งไม่ได้ ทีหลังถ้าเข้ามาวัดนี้ ถ้าไม่เบาเครื่องแล้วก็ เรือมันจะไม่ผ่านหน้าวัด คราวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ นายท้ายกับเอนจิเนียร์ก็ก้มลงกราบ บอกว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอรับ ผมจะสั่งพรรคพวกทั้งหมดว่า ถ้าเข้าเขตวัดนี้ให้เบาเครื่อง ท่านก็บอกว่า ถ้ามีมารยาทดีอย่างนั้น เห็นใจคนอื่นแบบนั้นก็ใช้ได้ เครื่องมันก็ไม่เสีย เรือก็ไป ถ้ามิเช่นนั้นแล้วก็ ถ้าเธอมีจิต คิดว่าหาผลประโยชน์ เฉพาะส่วนตัวเป็นสำคัญ เรื่องของตัวสำคัญกว่าเรื่องของคนอื่นแล้วก็ เรือมันจะเข้าเขตวัดนี้ไม่ได้ อ้าวกลับไปได้แล้วมันก็ไปได้แล้วนี่นะสองคนกราบลงไป พอขึ้นเรือก็ปรากฏว่าเรือวิ่งไปตามปกติ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าเรือทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะเรือแดงของนายสยามสติมแพ็กเกตจะเป็นเรือขนาดไหนก็ตามต่างคนต่างก็เบาเครื่องกันเป็นแถวอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันผลที่ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้เป็นเรื่องอภิญญาสมาบัติแต่ว่าท่านก็ไม่ได้แสดงอวดใครท่านทำเพื่อเป็นการสงเคราะห์บรรดาประชาชนที่มาจอดเอาคนไข้มารักษาที่วัดของท่าน ขอขอบพระคุณที่มาและขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจนี้มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันขอขอบพระคุณค่ะ